SCB Easy Clip.
Login Name และ Password ก็เหมือนกุญแจเปิดประตูบ้านบนโลกออนไลน์ ในบ้านออนไลน์นั้น คุณเก็บข้อมูลสำคัญไว้ตามห้องต่างๆ ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับข้าวของมีค่าที่ถูกเก็บเอาไว้ในห้องแต่ละห้อง ทุกๆวันที่คุณเข้าออกตามห้องในโลกออนไลน์ คุณกลับล็อกประตูทุกบานไว้ด้วยกุญแจเพียงดอกเดียว ถ้าวันไหนที่หลงลืมทำกุญแจตกไว้ หรือเผลอคลิกลิงก์จากเว็บพนัน เว็บฝากไฟล์ เว็บโป๊หรือเว็บปลอมอื่นๆ ก็เหมือนคุณหยิบยื่น Login Name Password ให้โจรเข้าบ้านโดยไม่รู้ตัว เมื่อโจรเหล่านั้นได้กุญแจไป ก็ขโมยของมีค่าออกจากห้องทุกห้องไปอย่างง่ายๆ สุดท้ายคุณอาจต้องเสียใจที่ใช้ Login Name Password ชุดเดียว เพราะมันอาจสร้างความเสียหายมากมายจนคุณคาดไม่ถึง เปลี่ยนพฤติกรรมเดิมๆ เลือกใช้ Login Name Password หลายชุด ด้วยความปรารถนาดีจาก SCB Easy